มาแล้วสายแรกสายนี้ตายนะ อ๋อโอเคโอเคขับรถอยู่ฮะ ขับรถอยู่นะฮะ
แบรนด์เจนยูลูทิน่าพลัสมีลูทีนและซีแซนทีน สนับสนุนโดยคอลเกต
ในวันที่เขาดูถูกเราตั้งแต่แรกเห็น แค่เพราะเราเลือกทำสิ่งที่ต่าง แต่เราก็ยังยิ้ม เพราะเราต้องเข้มแข็งพอที่จะยิ้มสู้ เพื่อจะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เด็กกองทานของว่างก่อนค่ะ
กินอีกแล้วเหรอ ท้องอืดอะพ่อ
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาท้องอืดเคี้ยว Air X
แอร์ที่ดีของคุณต้องเป็นยังไง เย็นเร็วประหยัดไฟ ฟอกอากาศล้างตัวเองได้ ทนทาน รับประกันนาน แถมศูนย์บริการยังครอบคลุมทั่วประเทศ เลือกแอร์ดีครบ จบที่ Haier
Haier Healthy Air Provider.
แบรนด์รู้ว่าทุกคนต้องเคยเจอกับ moment แบบนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ลองเลย
คารวะให้กับความเผ็ด ใหม่มิกซ์ขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลี ถ้าอ่อนอย่าลอง
สปาช่องปากมากกว่าความสะอาดด้วยดาลี่ ที่มีส่วนผสมของ crystal salt จากนิวซีแลนด์ และ 6 สารสกัดสมุนไพร แปรงนวดเหงือก ให้ดูสุขภาพดีอมชมพู
พิเศษ 45 บาท วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2564
ทั้งร้อน ทั้งกลิ่น
ต้องฟาดทั้งคู่ ใหม่ Laurier Natural Cool ฟาดร้อนด้วย Wonder Cool 0.1 ฟาดกลิ่นด้วย Natural Essence ไม่อับชื้น เย็นสะอาด ฟาดให้หมด
นิวยอร์กพิซซ่า Double XL ยักษ์เล็ก 15 นิ้ว พร้อมสีหน้าใหม่ อร่อยเหมือนยกนิวยอร์กมาไว้ถึงบ้านคุณ สั่งเลย 11 12
ไม่ว่าผิวสีไหนก็สวยได้ ด้วยสบู่ Project Thai Therapy ผสานสารสกัดจากธรรมชาติ ให้ผิวดูสุขภาพดีกระจ่างใสได้ทุกเฉดสี Project Thai Therapy
ในยุค New Normal ต่อเลือก Aquavis เครื่องดื่มผสมวิตามิน C บวกซิงค์ดื่มทุกวันดีทุกวัน Aquavis
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รวมทุกความเป็นไปได้ให้ทุกเส้นทางเป็นได้ New Mitsubishi Outlander PHEV
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ไม่ทันแล้ว ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า Rejoice Rich สูตรผมนุ่มลื่น ผมนุ่มสลวยแม้วันที่ไม่ได้สระพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน Rejoice ผมสวยสยบจบดราม่า
วันเกิดแม่ให้อะไรดีนะ
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เสริมเข้าด้วย S26 Gold Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
แม่ครับ ผมทำให้แม่ครับ
เพราะทุกการเรียนรู้ของเขายิ่งใหญ่เสมอ S26 Gold Progress มีสฟิงโกไมอิลิน
อายุมากขึ้น ความต้องการสารอาหารก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปนะอาหมู
เสริมด้วย Centrum Silver 50 plus สูตรเพื่อวัย 50 ปีขึ้นไป มีวิตามินและเกลือแร่รวมจาก A ถึงซิงค์
วัย 50 อย่างผมเสริมด้วย Centrum Silver 50 plus
จะเป็นกำลังใจให้เธอ จะเป็นคนที่อยู่ข้าง
เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคนไทย เติมพลังให้ทุกคนกลับมายิ้มได้อีกครั้ง PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
พบกับนักพากย์เสียงดีแห่ง I Can See เจแปนพานุพันธ์
พระเอกพูด
คุณพ่อครับ ผมรักอีเฟยจริงๆครับคุณพ่อ
หมาเห่า พ่อพูดไหม
เอ็งต้องออกจากบ้านข้าไปเดี๋ยวนี้
หมามา พ่อมา เฮ้ยเดี๋ยว
พุธนี้ สองทุ่ม 5 นาทีแม่สิตางมีเรื่องเล่ามาฝาก
เรื่องเล่าคือหวีฉันหวีไปใช่ไหมคือหวีมันก็ติดอยู่ 2-3 ชั่วโมงแล้วฉันก็เปิดหน้าต่างไปตะโกนหยุดเล่นกับเดี๋ยวนี้นะสักพักคลาย
แล้วเฟซบุ๊กเป็นยังไงเฟซบุ๊กแม่
นี่เดี๋ยวเบอร์ 7ยืนเน่าแล้วเนี่ยไม่คุยกับเขา
ไปถูกเป็นไรอ่ะ ถูกเป็นไรเนี่ย
มีกลิ่นปากแบบนี้ลองสูตรใหม่ยัง สูตรใหม่
ใหม่เหรอ
เนี่ย สูตรใหม่คอเกตสูตรเกลือปรับปรุงใหม่ ช่วยดูแลเหงือกลดกลิ่นปาก เย็นสดชื่น ใหม่ต้องลอง
เลือกของมีค่าก็ต้องเลือกให้ดี แต่ถ้าเลือกน้ำตาลก็ต้องเลือกพราวใหม่ น้ำตาลทรายชนิดพิเศษ ขาวบริสุทธิ์พิเศษ มีค่าไอคำซ่า9ใหม่พราวดี เรื่องแบบนี้รอไม่ได้
มามี่ปโกะพรีเมียมเอ็กซ์ตร้าได้ใหม่ กูลิโกะป๊อกกี้ สายด่วนชวนตายจะพาใครเข้ารอบไปลุ้นกัน